ณตอนนี้สถานการณ์ฮอร์โมน เอ่อ วาวุ่นมากๆเลย แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมาขออัปเดตสถานการณ์นิดนึงละกันเนาะว่า เอ่อ ช่วงที่ผ่านมานะ ถ้าหลายๆคนที่ติดตามปออยู่เนาะ ก็จะเห็นว่าปอได้ใช้ เอ่อ ClaryCalm นะคะ แล้วก็ได้มีใช้สูตร Super Woman เนี่ยแทน ClaryCalm เนอะ แล้วก็ ปอรู้สึกว่า พักหลังๆเนี่ยด้วย ด้วยความที่แบบ <laughs> ต้องบอกว่าแอบขี้งกนิดนึงเนาะ เพราะว่า รู้สึกว่าปอเนี่ยมีน้ำมันครบหมดแล้ว แล้วก็อยากที่จะผสมเองเนาะ ซึ่งปอก็ผสมเนี่ยอยู่ในขวดเนี่ย หลายขวดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ เอ่อ ตอนนี้เข้าใจว่าร่างกายของปอน่าจะคุ้นชินกับน้ำมันหอมระเหย แล้วก็ ยังคงมีความ ต้องบอกอย่างนี้ว่า เอ่อ ฮอร์โมนเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเนาะ เพราะเข้าสู่ช่วงวัยทอง เพราะอะไรถึงบอกว่าเข้าสู่ช่วงวัยทอง มันไม่ใช่ว่าปอคิดเองนะ แต่ว่าปอก็หาข้อมูลเนอะ หลายๆข้อมูลที่ เอ่อ อาการวัยทองมียังไงบ้างอะไรแบบนี้ แล้วก็ น่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบบค่อนข้างตรงเนาะ แล้วก็ล่าสุดที่ปอได้ประสบกับตัวเองก็คือ เอ่อ ประจำเดือนเนี่ยขาดไปประมาณ ห้าสิบห้า วัน ซึ่งมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน แล้วก็ช่วงที่ขาดไป เอ่อ รอบสักประมาณ ยี่สิบห้า วัน ยี่สิบแปด วันเนี่ย พอขาดไปปุ๊บเนี่ย เราก็เข้าใจว่า เอ๊ะ หรือว่า เอ่อ มันจะหมดแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่ก็แอบคิดเข้าข้างตัวเองว่า หรือว่าท้องอะไรแบบนี้ คือมันมีความหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็มันก็ตลกดี แต่ ก็คิดว่าไอ้เรื่องประเด็นท้องมันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วนะ มันน่าจะเป็นประมาณว่าเราน่าจะ เอ่อ หมดประจำเดือนอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็แต่น้ำมันสูตร Super Woman เนี่ยปอก็ยังผสมอยู่นะ แล้วก็จนกระทั่งพอ ผ่านไป อีกสักเกือบ ประมาณ ห้าสิบ วันแล้ว แล้วปอก็ เอ่อ จู่ๆก็มาคิดได้เนอะว่า เฮ้ย หรือว่า เอ่อ สูตร Super Woman เนี่ย ปอรู้แหละว่ามันก็จะไม่เหมือนกับสูตร เอ่อ ClaryCalm ของ doTERRA ที่เขาคิดมาหมดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นปอก็เลยตัดสินใจว่าโอเคอย่างนั้นเนี่ย ปอกลับไปย้อนกลับไปใช้สูตร เอ่อ ClaryCalm เหมือนเดิมดีกว่าเนาะ ช่วงที่ผ่านมาก็ มันมีความ เอ่ เปลี่ยนไปของฮอร์โมนเนาะต้องเรียกว่า เอ่อรอบประจำเดือนเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเนาะซึ่งมันก็คือมันเพิ่งเริ่มเกิดขึ้นเนี่ยแหละก็ เลยคิดว่าน่าจะต้องกลับมาเป็นแบบสูตร original ของเขา โดยที่เราปออาจจะเจือจางสัก ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นขวดใหม่นะ ที่ที่ปอเพิ่งสั่งมานะแล้วก็ปอจะเจือจางเขาก็โดยที่ขวดนี้ปอจะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งเอ่อใส่กับน้ำมันเอ่อ F เอฟ ซี โอ เนาะแล้วก็เอ่ออีกครึ่งหนึ่งก็เท่ากับว่าขวดนี้ปอจะแบ่งได้สองขวดเนาะเพราะว่าตอนแรกๆเลยที่ปอได้ใช้แบบเพียวๆเนี่ย เอ่อครั้งแรกถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูนะลองกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะที่ปอได้บอกว่าเรื่องของไมเกรนเนาะเพราะว่าเขาไปปรับสมดุลฮอร์โมนตรงนั้น นะแล้วก็แต่ทุกวันนี้คือใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นสูตร Superwoman สูตร Superwoman เป็นยังไงก็เพื่อนๆลองไปติดตามดูได้นะเขาจะมีกลิ่นเอ่อลาเวนเดอร์กลิ่น cedarwood กลิ่น clary sage กลิ่น อีลังอีลังเนาะแล้วก็กลิ่นเจอราเนียมก็จะเป็นห้ากลิ่นนี้ที่ blend อยู่ใน Superwoman แต่ว่าใน ClaryCalm เนี่ยอาจจะมีกลิ่นอื่นที่ที่ทาง doTERRA ไม่ได้บอกเนาะเพราะฉะนั้น สูตร ClaryCalm สูตรนี้จะเป็นสูตรที่เขา คิดค้นมาหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวปอก็น่าจะต้องกลับมาใช้ ClaryCalm กันอีกรอบเนาะเพราะว่าเพื่อนๆดูสิ พอช่วงที่ประจำเดือนขาดเนาะไป เอ่อรูปเนี่ยมันประมาณเกือบสองเดือนแล้วก็ มันก็คือสิวฮอร์โมนนะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะจะมีแบบสิวที่แบบขึ้นรอบปากเลยอันนี้คือสิวฮอร์โมนแล้วก็วันนี้นะปอก็เพิ่งได้ ClaryCalm เพราะว่าเพิ่งสั่งมานะวันนี้จริงๆก็ยังไม่ได้คิดว่าจะอัดคลิปเนอะแต่ว่าเอ่อเพิ่งกลับออกมาจากข้างนอกเนอะแล้วก็โอเค เลย มาอัดคลิปแชร์ให้เพื่อนๆดีกว่าว่าโอเคนะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวปอจะต้องกลับมาใช้ ClaryCalm แบบ original ของเขานะแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันว่า เอ่อหลังจากที่ใช้แล้วขวดนี้ก็เดี๋ยวกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะจะใช้แบบ เอ่อ original จริงๆหรือว่าจะไปแบบเอ่อเจือจางสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวก็ลองติดตามดูแล้วกันเพราะว่าขวดนึงอ่ะเท่าที่ปอใช้อ่ะปอใช้ทาทุกวันเนอะเช้าเย็น ก็หลังจากอาบน้ำปอก็จะมาทาที่หน้าท้องแล้วปอจะทาตรงบริเวณหน้าอกด้วยซึ่งขวดนึงอ่ะมันใช้เร็วมากๆเลยปอก็เนี่ยแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ปอมาหาสูตรเอ่อ Superwoman แทนเนาะเพราะว่า ใช้ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเป็นสูตร ClaryCalm ตัวนี้นะปอ จะใช้ช่วงบริเวณหน้าท้องที่แบบเอ่อใกล้ๆรังไข่อะไรประมาณนั้นมากกว่า นะ แล้วก็ อาจจะไม่ได้ทาตรงบริเวณหน้าอกแล้วเนาะ อันนี้ก็คือจะทาแค่แค่บริเวณหน้าท้องอย่างเดียวเนาะ ท้องน้อยเนาะ ก็อันนี้ก็เลยจะมาแชร์เพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะว่าณตอนนี้สถานการณ์ฮอร์โมน เอ่อว้าวุ่นมากๆเลย แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ ก็จะมีตัวช่วยที่จะเป็น ClaryCalm ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้รออัปเดตกันอีกทีนึงว่า เป็นยังไงกันบ้างนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ